สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผม แบงค์นะครับกับรายการใหม่ Bit Life Channel นั่นเองนะครับ หลายๆคนนะอาจจะรู้จักหรือเคยเห็นหน้าตาผมมาก่อนนะก็ไม่แปลกครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำช่องเกี่ยวกับการรีวิวสินค้านะครับเพราะว่าผมทำเกี่ยวกับการขายของออนไลน์นะครับในหมวดหมู่ของสินค้า ไอ ที ก็คือ ขายมั่วไปหมดเลยนะครับเน้นขายของออนไลน์ดังนั้นเนี่ยผมก็จะ รีวิวสินค้าเป็นหลักนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้รีวิวสินค้าอะไรหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยผมก็จะทำไป ทำไปเรื่อยนะฮะ แต่วันนี้นะครับก็อันนี้เป็นช่องใหม่ที่ผมเปิดขึ้นมาชื่อว่า Bit Live นะครับ จะเป็นช่องที่พูดเกี่ยวกับในเรื่องของการไลฟ์ และวิดีโอ ที่มานะครับก็คือ ผมเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมขายของออนไลน์อย่างเดียวใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้มีหน้าร้านอะไรนะครับแล้วเพื่อนๆหรือลูกค้าเนี่ยเขามาซื้อสินค้าเขาก็มาที่ร้านก็มาที่ออฟฟิศก็มารับของมา test อะไรอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ผม ทำร้านใหม่นะครับจะทำเป็นแบบหน้าร้านในตัวเมืองนครปฐมซึ่งจะเป็นหมวดหมู่ สำหรับอุปกรณ์ไลฟ์แล้วก็วิดีโอทำวิดีโออะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นพวกของไมค์ พวกขาตั้งไฟนะครับพวกอุปกรณ์เสริมสตูดิโอนะ จริงๆก็มีอยู่เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ ฉากนู่นนั่นนี่โต๊ะเก้าอี้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ จะทำแบบครบวงจรเลยนะทำครบวงจรแล้วก็จะมีรับเซต รับ setup พวกของไลฟ์สดอะไรอย่างนี้นะครับจะทำอยู่ที่นครปฐมแล้วก็ เลยทำช่องนี้ขึ้นมานะครับให้ คนได้รู้จักกันนะแล้วก็สามารถที่จะให้เพื่อนๆชาวนครปฐมเนี่ยมาดูสินค้า หรือมาทดลอง test สินค้าที่ร้านได้เลยนะครับผมก็จะมีของให้เพื่อนๆได้ลองนะครับลองใช้จริงเลยก่อนซื้ออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งใครนะครับที่กำลังจะไลฟ์หรือว่าทำวิดีโอนู่นนั่นนี่อยู่นะครับก็สามารถกดติดตามไว้ได้ผมเนี่ยจะพูดในเรื่องของสมมุตินะแบบว่ามือใหม่ จะไลฟ์เนี่ยต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับหรือว่า ไลฟ์ใน TikTok Shopee Lazada หรือว่าทำรายการออนไลน์ต่างๆเนี่ยเซตยังไงใช้โปรแกรมอะไร ทำยังไงติดตั้งยังไงอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะ เอาเนื้อหาพวกนี้เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังเนาะก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ